หลายๆเรื่องที่ผ่านมานะคะอืมตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องเพศมานะอืมก็เลยยาวมาเรื่อยๆเลยๆเลยค่ะเพศนั้นน่ะหนุหนูกระซิเล่าให้ฟังก็ใชได้ผิดกันผิดกันมานะคะก็มีอยู่เปิดเพศบริยัเงกอเหมือนจังซุมชนเฮาซูเมอร์นี่แหละค่ะสมัยก่อนน่ะหนูก็กฮ็เบตเปปนวันนี้พี่โมดก็เลยว่าปะทอน ไม่มีอ e ีเมลเอาอ e ีโมดเอาอ e ีเมลพี่โมดก็ได้ไงเพื่อสิลงเพื่อสิลงขายของในชุมชนนะ่นะนาแต่ก่อนเขาเอิ่อีอย่างเพจหรือเฟซหรือเพจยังหนูก็บ่รู้เรื่องหรอกหนูก็เลยว่าหนูเฮ็ดบ่เป็นหนูก็เลยว่าบ่าเป็นอย่างดอกหนูก็สิขายของในยู u b e หนูนีละตอนนั้นหนูขายปลาถุงเนาะวันนี้พี่โมดเพิ่งเลยบอกว่าะวะ่าเป็นอย่างปาทอนแบบแค่เอาของมาเพิ่นกับสิลงสิลงในช่องไหหนาะอืม เวลาเขาเขามาดูในช่องน่ะมันชีสบายไงเพื่อนกันเลยว่าถ้ามีคนสร้างเพื่อนกับสีแคบมาให้หนูแคบมาให้หนูแล้วใครหนูรงห้เขาฮนาหนูก็เลยว่าหนูเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวพี่จีเฮ็ดห้เออก็เลยว่าหนูก็เลยเอาอีเมลอีเมลกับอีเมลหนูกับบอมีหนูก็ว่าอีเมลหนูกับแบบหนูมารูดจักหนูก็เลยว่าสิน้องเพื่อนก็เลยว่าเอาของพี่ใส่ก็ได้แต่ว่าเอาซื้อซื้อลุงมกกระป๋อโหนน้ใส่ฮานาแต่ว่าเป็นอีเมลของพี่โมดนั่นะอืม บาเนี่ก็เลยเหตุไปเห็ุมามัเนี่หนูก็เลยหนูก็เลยไม่ได้ข่าวไปเบิงดอกัาเนียนเมซี่ก็เลยโทรมาว่าอันคือบอข่าวไปทักทายในเพจแนะ่ว่าแซนหนูก็หนุงยากเนาะหนูก็เลยข่าวไปข่าวไปแล้วบันี้นะข่าวนาดากันอยู่ในช่องหนูะนหะน้ามมีคนข่าวหนา่เอามาลงคือจังซุ่มชนนะคะซ่มมือน,นี่แหละเนี่ยแต่ว่าเขาเอื้นเป็นเพจบ,หบัหนุกนบกหนูกบักเขาใจ ไันนี้เขาดาเขาดากันนะนาดาฟังตรงขามน่ะดากันเต็มเลยหนูก็เลยว่าเอา้าเหตุแบบนี้หนูซิบว่าเดือดร้อนหรือหนูก็เลยว่างเส้อเขาคือด,ด,ดากันน่นะหนูก็กเลยว่าเขาดาเขาดากันยุ่งช่องหนูน่ะหนูก็หนูก็เลยเอ้าหนูก็เลยว่าคือไปดากันล่ะนายว่าเหตุให้หนูขายของหนูก็เลยว่าไม่นี้แต่แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ลงของขายเนะาะแล้วเขาก็ดากันนะแม่เมื่อเนื่งน่ะเป็นสิบเป็นสิบสิบสิบอันนะ อืมโตกันโตกันโตกันอะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยยานเลยนูนหนูก็เลยเอาเขาคือด่ากันหนูก็เลยว่างสีหน้าบันนี้ก็เลยความคิดเห็นกันก็เลยว่าเหตุจังไดก็เลยว่างสีเนาะบันเนี้ก็เลยให้ปิดเพศหนูก็เลยว่าปิดกับปิดบอได้แหละเนาะเพราะว่ามันเป็นอีเมลของพี่โมดหนูก็เลยว่างส่หนูก็เลยโทรคุยกับพี่โมดก็เลยว่าพี่โมดเหตุจังไดหนูก็เลยว่างส่ ก็เป็นอีเมลของเพื่อนเนาะแต่ว่าซื้อของหนูหนูกันเลยวางสิวันนี้พิโมโนดกันเลยว่าเออเดี๋ยวผมจะเอาเอาซื้อนี่ใช่แล้วเอาซื้อหนูอกไงเพราะว่าเป็นอีเมลของเราที่ให้เราปิดกับเรได้ไนะอืมหนูกันเลยว่าแล้วแต่พี่นะแต่ว่าพี่ต้องเอาซื้อของหนูอกไงเพราะว่ามันิีป็นเป็นผลนเสียกับหนูไงเพราะว่าตอนนั้นเดี๋ยวก็ทัวลงเดี๋ยวก็ทัวลงไงแบบหนูนีงง่ง,งูโห่เมื่อคืนเลยค่ะตอนนั้นอนะ่ะอืมเท่าข่าวมาดาหนูน่ะ หนูก็ว่าความจริงของหนูเนาะในเมื่อเป็นอีเมลของเขาแล้วที่หายหนูไปว่าเขาขโมยเพจหนูมันกับโมแมนนะคะเพราะว่ามันเป็นอีเมลของเขาแต่เป็นซื้อของหนูน่ะเขาก็เอาซื้อเขาใส่ไปแล้วก็คือหมดกันไงถ้าเกิดหนูไปบอกว่าพี่หมดขโมยเพจหนูแล้วและพี่หมดแจ้งจับหนูล่ะว่าผมไม่ได้ขโมยนะอันนี้เป็นอีเมลของผมเองหนูคิดแค่นี้ไงคนูไม่ได้คิด ไปไกลกว่านั้นไงเพราะว่ามันเป็นอีเมลของเขาซื้อซื้อของเขาอีหอังก็อีเมลของเขาแต่เป็นซื้อของหนูน่ะ